โครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน จังหวัดสงขลา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรม เพิ่มอาชีพ เพิ่มรายได้ รุ่นที่หนึ่ง
แล้วก็
หลักสูตร
เดี๋ยวจะโยน
การทำเค้กนึ่งหน้านิ่มหลากรส ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์จัดหางาน สาขาหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ฝึกปฏิบัติ วิธีการทำเค้กนึ่งหน้านิ่ม วิธีการทำซอสราดเค้ก และท็อปปิ้งตกแต่งหน้าเค้ก โดยวิทยากร คุณวีรพร นวลละออง
ทำการส่งเสริมการตลาด
ร่วมฟังบรรยาย
ผ่านตัวผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า
การบริหารจัดการกลุ่มด้านการตลาด การเงิน
แพคเกจจิ้ง
การบัญชีเบื้องต้น
นะครับ
และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ รวมถึงฝึกปฏิบัติการใช้สื่อออนไลน์ในการขายสินค้า และฝึกปฏิบัติเทคนิคการถ่ายภาพเบื้องต้น
จริงมาก่อน นะครับเราจะใช้เครื่องมือเส้นตารางหรือตารางเก้าช่องจะรู้เลยว่าเราเป็นคนขาย
โดยวิทยากร คุณนราวิทย์ชัยสิทธิ์
ก็สวยบางคน พ่น รู้สึกว่าตัวของเราอะสวยหน้าเราสวยหน้าเราใสเราไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าเลยนะมันมีฟิลเตอร์สำหรับ แต่งหน้าเสร็จสรรพเรียบร้อย นี่นะครับพอเราเลือกเสร็จแล้วเราชอบแล้วเราเอาอันนี้นะก็เลือกได้เลยพอเลือกได้ไปปุ๊บก็เราเวลาแท็กนะครับเราไม่ได้แท็กจากอันหลักอันนี้พอเราต้องใช้โทรศัพท์เพื่อนหรือใครก็ได้กดแชร์จากนั้นแหละ
แล้วเวลาอาจารย์ยืนตรงนี้กดลักษณะนี้
อาจารย์ก็จะอย่างนี้
อ๋อ สำนักงานจัดหางานสงขลา มีอะไรให้บริการบ้างนะคะน้องโบขอพูดสั้นๆก็คือบริการ จัดหางานในประเทศต่างประเทศนะคะ บริการแนะแนวอาชีพนะคะ แล้วก็บริการขึ้นประกันตนว่างงาน แล้วก็บริการต่อใบอนุญาตทำงานให้กับแรงงานต่างด้าวนะคะ ถ้า จะมาใช้บริการที่ศูนย์จัดหางานหาดใหญ่ก็ได้ หรือที่ศาลากลางจัดหางานสงขลาก็ได้นะคะ